สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์คำกริยานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการดื่มน้ำค่ะ นี่นะคะเรามีแก้วน้ำ นี่นะคะ แก้วน้ำ น้ำนี้นะคะมีฝาค่ะ ฝา ฝา สิ่งนี้คือหลอด หลอด ค่ะ เรามาลองพูดนะคะ พร้อมๆกันนะคะ แก้วน้ำ แก้วน้ำ นี่คืออะไรคะ ฝา ฝา และนี่คืออะไรคะ นี่คือ หลอด หลอด ต้องค่ะ ค่ะ แล้วคราวนี้นะคะ เวลาที่เราจะใช้หลอดนะคะ เราก็จะใช้หลอดดูดน้ำค่ะ ใช้หลอดดูดน้ำ ดูดน้ำค่ะ และกรณีที่เราไม่มีหลอดนะคะ เราจะทำยังไง ก็แบบนี้นะคะ เรียกว่าดื่มน้ำ ดื่มน้ำ ค่ะ แต่สำหรับคนไทยนะคะ เป็นภาษาพูดนะคะ นะคะ เราจะใช้คำว่ากินน้ำค่ะ กินน้ำ กินน้ำค่ะ นอกจากนี้นะคะ กรณีที่เป็นขวดน้ำแบบนี้นะคะ แบบนี้เรียกว่า ขวดน้ำ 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 ค่ะ ขวดน้ำนะคะ จะมี และสิ่งนี้นะคะ เรียกว่า ฝาขวด ฝาขวด เปิดฝา เปิดฝา ปิดฝา เปิดฝา ปิดฝาค่ะ ใช้คำศัพท์ว่ากินน้ำเป็นภาษาพูด ที่สามารถพูดได้ทั่วไปแล้วก็คนไทยเข้าใจค่ะ เป็นไงคะสำหรับคำศัพท์นะคะที่ใช้ในชีวิตประจำวันเกี่ยวกับเรื่องของน้ำดื่มนะคะ ลองฝึกใช้กันดูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ